สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจุฑารัตน์พ่อค้า นักศึกษาหลักสูตรนิติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์สำหรับหลักสูตรนิติศาสตร์ของเรานะคะ เป็นหลักสูตรที่จัดการเรียนการสอน เพื่อผลิตบัณฑิตออกไปประกอบอาชีพทางกฎหมาย โดยใช้แนวคิดการศึกษาตามหลักนิติธรรม หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า the rule of law
ทั้งนี้ก็เพื่อมุ่งให้นักศึกษาผู้เรียนตระหนักถึงความสำคัญของกฎหมาย อันเป็นปัจจัยในการดำรงซึ่งความยุติธรรมทางสังคมต่อไปค่ะ หลักสูตรนิติศาสตร์ของเราได้รับการรับรองมาตรฐานจากองค์กรวิชาชีพทางกฎหมายชั้นนำของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภา และสำนักอบรมวิชาว่าความแห่งสภาทนายความ นอกจากนี้ทางหลักสูตรของเรายังให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนของหลักสูตร โดยมีการเชิญผู้ทรงคุณวุฒิทางกฎหมายระดับประเทศมาสอนในหลักสูตร และคณาจารย์ประจำหลักสูตรได้ให้การดูแลนักศึกษาอย่างใกล้ชิด ภายใต้แนวคิดความเป็นครอบครัว ในครอบครัวนิติศาสตร์ของเราค่ะ นอกจากสิ่งที่หลักสูตรนิติศาสตร์ของเราได้ให้ความสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ วิชาวิธีการทางนิติศาสตร์ หรือ Legal Method โดยมีการบรรจุเป็นวิชาบังคับของหลักสูตร ให้นักศึกษาชั้นปีที่ 4 เรียน โดยมีจุดหมายให้นักศึกษาเข้าถึงโครงสร้าง หมวดหมู่ การแยกประเภท ข้อความคิดต่างๆ ของระบบกฎหมาย และจบออกไปเป็นนักกฎหมายที่สามารถใช้กฎหมายเปลี่ยนไปตามเวลาได้อย่างถูกต้อง และสามารถอำนวยความยุติธรรมให้กับสังคม ทั้งนี้การศึกษากฎหมายที่จะทำให้นักศึกษารู้กฎหมายและใช้กฎหมายเป็นอย่างถูกต้องตามเจตนารมณ์ของกฎหมายอย่างแท้จริงนั้น จะต้องศึกษาให้ลึกซึ้งทั้งทัศนคติ แนวความคิด ทฤษฎี วิธีการของกฎหมายแต่ละระบบค่ะ เพื่อให้สามารถใช้และการตีความได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าตัวบทกฎหมายนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามค่ะ นอกจากเนื้อหาวิชาที่เข้มข้นของหลักสูตรแล้ว ในด้านสื่อการเรียนการสอนนั้น ทางหลักสูตรนิติศาสตร์ ได้จัดให้มีห้องปฏิบัติการศาลจำลอง เพื่อให้นักศึกษาเรียนรู้ในเชิงปฏิบัติงานจริงด้วยค่ะ พร้อมกันนี้ยังมีห้องสมุดนิติศาสตร์ที่พรั่งพร้อมด้วยตำรากฎหมายจำนวนมาก เพื่อบริการให้นักศึกษาใช้เป็นแหล่งข้อมูลในการศึกษาค้นคว้า จากที่กล่าวมาแล้วจะเห็นได้ว่า ทางหลักสูตรนิติศาสตร์ของเรา จัดการเรียนการสอนโดยเน้นทั้งทฤษฎีและปฏิบัติงานจริง เมื่อนักศึกษาจบไปแล้ว มีความสามารถพร้อมปฏิบัติงานได้ทันที และได้เปรียบในการสอบใบประกอบวิชาชีพต่อไป จากตัวอย่างของบัณฑิตจากหลักสูตรของเราที่สามารถสอบใบอนุญาตว่าความได้แล้วค่ะ
ทั้งนี้บัณฑิตในหลักสูตรนิติศาสตร์ของเรานะคะ เมื่อศึกษาจบไปแล้วสามารถประกอบอาชีพอาทิเช่น ผู้พิพากษา อัยการ ทนาย ทหาร ตำรวจ นิติกร และงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย รวมถึงเป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อในระดับขั้นที่สูงขึ้นค่ะ หากเพื่อนๆ น้อง ๆ ท่านไหนสนใจมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนิติศาสตร์ พวกเรานักศึกษาทุกคน และคณาจารย์ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณค่ะ